บันทึกไทยเบฟหน้านี้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจชุมชน
ในหมู่บ้านของผมในตำบลของผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าสภาพเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับขอขอบคุณจากใจแต้ๆเลยครับ
เมื่อก่อนเราทำเกษตรโดยใช้สารเคมี สุขภาพไม่ดี สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม ทุกวันนี้เราหันมาทำเกษตรแบบอินทรีย์ ชีวิตดี รายได้เพิ่มขึ้น ชุมชนยั่งยืน ไทยเบฟ ประชารัฐ และพันธมิตรหลายภาคส่วนเข้ามาสนับสนุนเรา
ครับทางบริษัทประชารัฐรักสามัคคีน่านนะครับเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับก็พอรู้ข่าวเรื่องนี้นะครับรับทราบปัญหานี้แล้วก็ได้ประสานไปกับทางโมเดิร์นเทรดนะครับได้คุยกับทาง บิ๊กซีนะฮะทางท็อปนะครับแล้วก็แมคโคร
ฟักทองของเราปลอดภัยไร้สารพิษ ฟักทองของเรารสชาติดี เนื้อนุ่มอร่อย ฟักทองของเราวันนี้เดินทางมาไกลสู่ท้องตลาดเราดีใจที่ได้มาทำเกษตรอินทรีย์ ก่อให้เกิดความรักใคร่สามัคคี ทุกคนมีความสุข มีรายได้ มีกำลังใจ
แต่ก่อนผมทำข้าวโพดเนาะ แล้วก็ได้เข้าร่วมโครงการนั้นหนึ่งไร่เกษตรอินทรีย์ด้วยเปิ้นมันก็ได้ดีดีอยู่ พออย่างน้อยเขาก็ลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยไป เรื่องยาอย่างนี้ก็เขาใจ พวกน้ำส้มควันไม้กะสุขภาพเขานี่ก็สำคัญเรื่องยุคเรื่องยาอย่างนี้ก็บ่ได้ใจละตอนนี้ยกเลิกไปละ
ไทยเบฟร่วมสร้างชุมชนและสังคมที่ดี ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ สู่วิถีความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย